ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกท่านนะครับ ก็ ครึ่งปีแรกเราเปิด แซงโรยัล1นะครับเอ้ยแซงโรยัล2เมกะบางนานะครับอันนั้นชื่อแซงโรยัล D18 นะครับก็ถือว่าได้รับการตอบรับดีนะครับเราก็ขายไปแล้วประมาณ 40% นะครับแล้วก็ตัว แซงโรยัล1เนี่ยที่อยู่ข้างๆ แซงเคียมโครงการนี้เป็น New Brand ล่าสุดของเรานะชื่อว่าแซงเคียมนะครับ ซึ่งติดกับแซงโรยัล1นะครับข้างๆแซงโรยัล1เนี่ยของเราก็ sold out แล้วก็ transfer out ก็คือขายหมดโอนหมด ไปในช่วง ครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็มาโอนหลังสุดท้ายในเดือน7นะครับ ก็แล้วก็มีตัววานาเวสต์วิวราชพฤกษ์ นะครับตัวนี้เราก็ขายไป 70% แล้วในเฟส1เฟส2นะครับ ส่วน ปีนี้เราเปิด2โครงการก็คือโครงการนี้คือโครงการที่2แซงเคียมก็เปิด Q4 นะครับแล้วเราก็มีเปิดขายหุ้นกู้นะครับซึ่งหุ้นกู้ก็ได้รับผลตอบรับดีมากก็โซเอาจนล้นเลย เลยต้องเปิดรอบ2ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ เดือนที่แล้วเนี่ย เราเพิ่งได้รับ3 award นะครับจาก Property Guru Thailand Property Award ซึ่งเป็น award ที่เป็นรางวัลใหญ่ที่เราได้นะฮะก็คือเป็น Best Ultra Luxury Housing Development Project ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้ Best Housing Development Thailand ด้วย นะครับแล้วก็ยังได้ Young Rising Star CEO นะครับได้มา3รางวัล ครับก็ครึ่งปีแรกก็ของเราก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่ ครับ แล้วก็ Asset 5 หลักๆเราก็เน้น Luxury อย่างเดียว นะครับซึ่ง เราพยายามทำตัวเป็นเหมือน เจ้าของ LVMH นะฮะหมายถึงว่าเจ้าของ LVMH ก็คือเขาเป็นเจ้าของหลุยส์วิตตองใช่ไหมที่เป็นแฟนลิซ่านะครับ ก็อันนี้เรากำลังเปิดอีก character หนึ่ง นะครับก็จะเป็น character ที่ไม่ตะโกนเหมือนแซงโรยัล ซึ่งชื่อแซงเคียมนะครับจะออกสไตล์แบบเน้นความ privacy สูงๆนะครับ เน้น วัสดุที่ high quality มากๆนะครับในบ้าน แล้วก็ จะเรียกว่า quiet luxury แล้วกันรวยแบบไม่ตะโกนครับแล้วก็เรายังมีโปรเจกต์ใน pipeline นะครับปี 69 70 ถึง 71 เนี่ยเรามีแผนอีก3ปีละอีก5โครงการไม่ได้รวมแซงเคียม นะครับก็จะอยู่ในกรุงเทพทั้งหมด นะครับก็จะเป็นบ้านจะอยู่โซนตะวันออกตะวันตกนะครับก็จะมีโซนพัฒนาการเลียบทางด่วน นะครับ แถววัชรพล นะครับแล้วก็จะมีโซน กรุงเทพกรีฑา ครับทั้งหมด5โครงการซึ่งเรา acquire ที่มาหมดแล้ว ครับ
ปีนี้เรามองการเติบโตของรายได้ไว้ยังไงบ้างครับเพราะว่ามีตัวโครงการที่เราค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วก็โปรเจกต์ใหม่ที่จะเปิดเพิ่มอีกหลายโครงการ
ครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยเราจบไปที่ revenue 1,800 ปีนี้เราก็ว่า จะพยายามทำให้ได้เท่าปีที่แล้วนะฮะก็อาจจะใกล้เคียงครับพอกันเลย คือครึ่งปีแรกเนี่ยของเราจบไปที่เท่าไหร่นะครับพี่เบน
698ค่ะ
ครับ ครึ่งปีแรกเราจบ
ประมาณ 700
เกือบ
ก็เกือบ700
700ครับ แล้วก็หลักๆก็น่าจะมาครึ่งปีหลัง ครับ ครับ
Luxury สุดแล้ว
คือถ้าแยกตามระดับราคานะครับ แซงโรยัล จะแพงสุด นะครับเพราะอันนั้นจะเริ่มตั้งแต่60ถึง200เลย นะครับ ถ้าอันเนี้ยชื่อแซงเคียมจะเริ่มที่ประมาณ65ถึง130นะครับครับแซงเคียมถ้าพูดถึง ตัวบ้านเองเนี่ยตัวแซงโรยัล บ้านจะหลังใหญ่กว่านะครับตัวนั้นหลังใหญ่สุดเนี่ย หลังเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่ม700ละ750นะครับ แล้วก็ใหญ่สุดก็ไป1,080ตารางเมตรนะครับส่วนที่เนี่ยเริ่มต้นก็ประมาณ600 650 650แล้วก็หลังใหญ่สุดก็จะ800ครับ แล้วก็จะลองจากแซงเคียมจะเป็นชื่อวานา ซึ่งเราเปิดวานา1ไปตั้งแต่ปี61แล้ว นะครับอันนั้นก็โซเอาไปละแล้วก็ วานา2จะอยู่ตรงติดกับเซ็นทรัลเวสต์วิว ราชพฤกษ์ครับ ครับแล้วก็แบรนด์คอนโดเนี่ยจะมีชื่อต้นสนวันเรสซิเดนต์อันนั้นก็โซเอาไปปีที่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างขายกลุ่มลูกค้าที่
ก็มีทั้งคู่เลยครับคือถ้าอยู่ที่โซนถ้าเกิดเป็นโซนตะวันออกเนี่ยแถวกรุงเทพกรีฑาบางนาปฏิเสธไม่ได้ว่าจะมี ต่างชาติที่เป็นจีนมานะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นผู้ปกครองโรงเรียนนานาชาติแล้วก็ผู้ประกอบการ ครับจะคละกัน
จีนเยอะไหมครับสัดส่วน
ถ้าโซนนี้จีนก็เยอะเหมือนกันประมาณครึ่งหนึ่งครับครึ่งครึ่งเลย ครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่า มีทั้ง Real Demand และกลุ่ม Investor นะครับครับ ส่วน Speculator ตอนนี้ จะ น่าจะตายหมด <laughs> เพราะว่าราคาบ้านไม่ค่อยขึ้น ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Medium กับ Long Term ซะมากกว่า ครับ
ปัจจัยอะไรทำให้ ในปัจจุบันสภาวะปัจจุบันนี้มันไม่จริงๆแล้วกับเรื่องอสังหาอย่างที่เราทราบกันอยู่
ครับ
แต่ทำไมเราถึงมาจับกลุ่ม target ตรงนี้แล้วทำไม กลุ่มลูกค้าที่เรามองมันถึงได้ตามที่เราวางไว้
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับคือสภาพปัจจุบันอ่ะ มันคือ supply กับ demand ใช่ไหมตลาดในฝั่ง demand เนี่ยมันเป็นตลาด buyer market ชัดเจนก็คือว่าลูกค้าเป็นใหญ่มีอำนาจต่อรองเยอะใช่ไหมครับก็แล้วก็ลูกค้านี่ very selective ด้วยเขาเลือกได้หมด นะครับ ส่วนฝั่ง supply ก็ค่อนข้างล้นในทุก segment เลยนะฮะทั้งล่างกลางบน แต่ถ้ามาดูบนจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่โปรเจกต์ที่เราตั้งอยู่อะครับ เราค่อนข้าง rare ก็คือว่าแทบจะไม่ค่อยมี supply
อืม
ผมยกตัวอย่างอย่างแซงโรยัลเมกาบางนาอะไรกัน บ้านที่แบบ เริ่มที่ 750 ถึง 1,000 ตารางเมตร และอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติแบบ
อืม
แซงโรยัลเนี่ย โซนนั้นนี่แทบไม่มีเลย โซนนั้นก็จะมี Forestier
อืมอืม
Forestier ซึ่ง ราคาต่างกับเราเยอะ เขาแพงกว่าเราประมาณเท่าตัว
อืม
นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมีนาราสิริ 10 East อะไรพวกเนี้ย ซึ่งอันนั้นก็บอกแล้ว 10 East คือกม10 ของผมเนี่ยอยู่กม7 ใช่ไหมอันนี้คือของเราอยู่โซน
อืม
prime อ่ะ
อืม
แล้วเราเป็นซอยที่ทะลุเมกะ
อืม
ถ้าโซนนั้นนี่ต้องเรียกว่าไม่มีของ
อืม
ถ้ามาเทียบกับแซงเคียมเนี่ย กรุงเทพกรีฑาอย่างที่บ้านหรูเยอะใช่ไหมแต่ถ้า product แบบเราเนี่ย ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่ product จะเป็นเขาจะเน้นพื้นที่ส่วนกลางเยอะๆ หมายถึงพื้นที่ส่วนกลางอลังการเลย แต่บ้านเล็ก ของเราเนี่ยเน้นบ้านใหญ่ คือบ้านไซส์อย่างเรา ถ้าไปดูก็จะมี gap อยู่ก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นที่เรายังไปได้ต้องบอกว่าเราขายของ rare item นะครับ คือถ้าไปเจาะแล้ว supply ดูเหมือนมันล้นไปหมด แต่พอมาสแกนทำเลและของเนี่ย ของเรายัง competitive อยู่
อืม
ครับ
คอมเมนต์เงินเท่าไหร่อะ
ครับ
จริงๆอาจจะไม่ได้เปิดเยอะมากค่ะเพราะว่ามันจริงๆไม่ได้คิดว่าจะเปิดรอบนี้ด้วยซ้ำแต่พอดีรอบแรกเหมือน demand มันล้นมา ก็เลยเหมือนเปิดเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าเราคงเอามาหมุนเวียนระยะสั้นไม่ได้ยาวมากเพราะว่าระยะเวลาแค่1ปี9เดือน เราเพราะว่าจริงๆ funding ที่เอามาหมุนโครงการตามที่คุณโทนี่บอกจริงๆเราเตรียมไว้แล้วล่ะแต่อันนี้ก็สำหรับนักลงทุนที่เป็นแฟนคลับเราก็สนใจเราก็เปิดเพิ่มให้นิดหน่อยค่ะ
และชุดที่เก่าๆที่ผ่านมานะฮะที่บอกว่า
ค่ะ
มันหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะออกไปตอนเดือนสิงหารอบหนึ่งหมดละแล้วก็เพิ่งมาออกรอบนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคืนหุ้นกู้อีก2ชุดค่ะในช่วงพฤศจิกายนนี้กับช่วงมกรากุมภาปีหน้า
เม็ดเงินเท่าไหร่ฮะที่ได้ไปแล้ว
อีก2ชุดที่กำลังจะต้องคืนเนี่ยค่ะรวมแล้วประมาณ400เกือบ500ล้าน ซึ่งตอนนี้ก็มี funding เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะคืนเรียบร้อยค่ะ
และที่เพิ่มอีกกะว่าจะประมาณเท่าไหร่
จริงๆอ่ะเพชรไม่ค่อยอยากจะ ออกหุ้นกู้เยอะแหละอยากให้มันอยู่ระดับประมาณสัก300กว่าๆไม่เกิน400เพราะว่า ด้วย status บริษัทอย่างเราด้วยสภาพตลาดที่อาจจะนักลงทุนค่อนข้าง ความเชื่อมั่นมันลดลงไปหมดแล้วค่ะก็มันแน่นอนว่าบริษัทเราก็ได้รับผลกระทบก็เลยคิดว่าอยากจะลดสัดส่วนการพึ่งพาหุ้นกู้เนี่ยลงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมหน่อยอาจจะสัก200-300อะไรเงี้ยแล้วก็เติบโตแบบออร์แกนิกมากขึ้นก็ใช้เงินจากการพัฒนาโครงการในการต่อยอดบริษัทค่ะ
ครับ
อันนี้จริงๆเรามีออก warrant ไป ตอนนี้น่าจะอีก2ตัวที่ยังไม่ได้ expire ก็ เดี๋ยวการเพิ่มทุนเข้ามาเพื่อพัฒนาธุรกิจอื่นๆนะคะจริงๆถ้ามุมของการพัฒนาอสังหาอาจจะยังไม่ได้เพิ่มแต่ถ้าสมมติว่าเราอาจจะมีการทำ
อืม
new business หรือ business อื่นอันเนี้ยอาจเดี๋ยวต้องคุยกับผู้ถือหุ้นอีกทีว่าอาจจะมีการเพิ่มทุนเข้ามาเพื่อพัฒนาหรือต่อยอด business อื่นของบริษัทค่ะ
New Business อะครับ
ใช่คือต้อง
ประมาณไหนบอกได้ไหม
จริงๆ ตอนนี้เรากำลังมองหาอยู่ เพราะว่า เรารู้ว่าสภาพเศรษฐกิจแบบนี้การเติบโตอสังหาแบบเดียวมันไม่ได้ทำให้บริษัทมันมั่นคงหรือยั่งยืนเติบโตไปได้นะคะเราก็เลยมองหาrevenue stream อื่นที่มันจะสามารถช่วยเพิ่ม เรียกว่า balance port ของบริษัทได้มากขึ้นใช่ก็ตอนนี้เรากำลังมองหาธุรกิจที่มันสามารถ generate รายได้ในลักษณะของ recurring ให้เราได้ เพราะว่ามันจะไม่ใช่ธุรกิจที่เหมือนเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพตลาดเหมือนอสังหาในลักษณะนี้ค่ะ
อืม
เป็นการ M&A หรือการไป merging หรือไปอะไร
จริงๆเรา explore ทุกอย่างเลย ทั้ง M&A ทั้งGreenfield สร้างเองใช่ทั้ง
JV
JV ใช่แต่ตอนนี้ต้องเรียนว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจในลักษณะเนี้ยเราค่อนข้าง ขยายการลงทุนแบบ conservative ใช่เราก็ค่อนข้างselective นิดนึงว่าเราจะไป เริ่มกับธุรกิจไหนดีค่ะ อาจ จะ
New Business นะครับ
เหมือนแบบ อาจจะไม่ใช่ขอบเขตคนขายนิดนึงแต่ว่าเราแน่นอนต้องให้เขาผ่านกระบวนการค่ะคือต้องเอาเงินก็คือต้องเข้าแบงก์โอนเงินเข้ามาให้เราคือเราก็ถ้าจะซื้อก็แน่นอนคุณก็ต้องผ่านกฎหมายไทยที่ถูกต้องเข้ามาแต่เราก็คงต้องเรียนตามตรงว่าเราคงไม่ได้สามารถไปถามได้จริงๆว่าโอเคคุณแบบเงินจากไหนนะแต่อย่างน้อยเบื้องต้นนะคะทางทีมเซลล์ก็จะมีถามว่าโอเคคุณเหมือนแบบ ประกอบธุรกิจในไทยหรือเปล่าทำอะไรอยู่ในไทยคือลูกค้าเขาก็ตอบมาให้เราระดับหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ
ผมว่ามัน
สามารถใช้ USDT ใน
คือ ของแพงเนี่ยคนมีกำลังซื้ออยู่ละ ขอให้มี mood เนี่ย หมายถึงว่ามี mood มี sentiment ที่ดีตอนเนี้ยการเมืองมันดูเหมือนเฮ้ย เอามืออาชีพมาเริ่มทำงานบริหารเศรษฐกิจความเชื่อมั่น มันก็เริ่มรู้สึก mood มาเริ่มดีขึ้นนะครับ คนก็เริ่มมาดูบ้านมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นมีผลแน่
สัดส่วนเยอะไหม ถ้าเทียบ
ต้องเรียนว่า พอดีถ้าแยกระหว่างครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลัง ครึ่งปีแรกเรามี demand rise จาก ไอ้ภัยพิบัติธรรมชาตินะ <laughs> ก็คือแผ่นดินไหว
อืม
อันนั้นกลายเป็นคือมันเป็น negative impact แต่มันเป็น positive impact กับบ้านเดี่ยว
อืม
นะครับ แต่ถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็ดูเหมือนโอเคถ้าบรรยากาศการเมืองมันเริ่มนิ่งขึ้นเนี่ย โอเคคนก็มาดูบ้านเยอะขึ้นนะเหมือนยอด walk in เราก็เริ่มเยอะขึ้นครับ แต่ถามว่าคนเนี่ยตัดสินใจเร็วไหมต้องบอกช่วงนี้คนเนี่ยเลือกเยอะ ครับโดยเฉพาะคนบ้านเราเนี่ยครับ ครับ คือแบงค์เนี่ยมี LTV 100ก็จริงอ่ะแต่ปัจจัยเสี่ยงคือแบงค์มันไม่ค่อยปล่อย นะแต่บ้านหลังที่2 3 4 LTV 100เนี่ย แบงค์เนี่ยโอ้โหช่วงนี้ปล่อยยากอีเวนต์ว่าบ้านหรูเขาก็ ยอด reject เราปกติ ศูนย์เลยนะ
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มมีบ้างละ เริ่มมีคือแบงค์มันเลือกแล้วก็ใช้เวลากว่าอนุมัติสินเชื่อนานความเสี่ยงของเราก็คือเรื่อง แบงค์ไม่ปล่อยครับ แล้วก็เรื่อง new demand ก็ต้องบอกว่าเราต้องการ new demand ใหม่ๆนะ จาก ที่ไม่ใช่ในประเทศก็คือต่างประเทศเนี่ยนะคือต้องการให้รัฐบาล support พวก long term visa หรือการถือกรรมสิทธิ์นะฮะเพื่อให้เขามั่นใจไม่งั้นเขาจะหนีจากเราไปประเทศอื่นกันหมด ครับคืออยากให้มี policy ชัดๆนะฮะครับ